ถึง 13 ตุลามาบรรจบ วันคำรบพ่อไทยไปสวรรค์ สำนึกในพระกรุณาโชติอนันต์ ทรงแบ่งปันรู้รักสามัคคี ขอพระองค์ทรงเกษมเสวยสวรรค์ สถิตชั้นเทิดทิพย์พิมานศรี สยามยั้งอยู่ด้วยพระบารมี เทพจักรีคุ้มภัยไทยจำเริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์